ไหม
หลังจากปิดเทอมก็หาอะไรมาให้ทำ โดยลิงน้อย สองตัว ทำอะไรนะ เขาเรียกอะไร
เห็ดเข็มทองเบคอนพันเห็ดเข็มทองมั้ง ไม่รู้
ไหน โชว์คนละอัน เอาดิวพันก่อน ให้หนูพันก่อน ใครจะพันก่อน พี่ดินก็จับดีๆดีแล้ว
ได้ มันผิดพลาด
พันดีๆ ทำดีๆทำปาก สอนให้หัดสอนให้ทำกินเองนะครับ ซื้อมาให้แล้วก็ต้องทำกินเอง ใส่พอดีอย่าใส่เยอะเค็มเห็ด ใส่พันที่สวย
อันนี้มันสองแผ่น
สองแผ่นก็ดึงออก
สามแผ่น ไหม
ดึงออก ครับแล้วก็ซื้อของเบนทาโกมาเป็นหมูสามชั้น
มันเหมือนเบคอนเลย
ก็นี่แหละก็ เอาขึ้นไปอีกพันให้มันสวยๆดีละดูน้องเขาทำดิดูน้องทำยังไงนะดูหน่อย ดูน้อง
มันก็มีของเขาอันหนึ่ง เอ้ยของเขาก็อยู่สองอยู่นี่เหมือนกัน โอ้ย มันติดกัน
ความสุขของเด็กๆต้องหาอะไรมาให้ทำครับไม่งั้นก็เล่นแต่โทรศัพท์
เอาอันนี้ของเองเองจะเอาอันใหม่ทำไม
พันให้มันอยู่กลางเห็ด ก่อนจะทำก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง
มันไม่คือของเขา
วางดีๆวางดีๆวางสวยๆไหนไหนมือจะบังดิ ป้าถ่ายก่อนดิ เป็นไงล่ะครับผม ฝีมือเด็กๆเห็ดเข็มทอง37 บาท ไงครับ
37 บาท
37
หมูเรา
ใหญ่เกินไป
ดูหมูดูหมู
เป็น
หมูแผ่นนะครับนี่สามชั้นแผ่นบางบาง โอ้ได้เยอะแล้วพันแป๊บเดียว เราทำดีๆดิทำดีโชว์ดิ
แค่1 นาที
แกะออกดีๆมันมีไหน
หาย
นี่ไงหนูก็แกะฝั่งนี้ไงนี่ไงเนี่ย
แกะ
ไหนพริกออกดีๆโอ้ยมันมีตั้งหลายแผ่นเนอะนี่ มีตั้ง3-4 แผ่นนู่นเอาบางๆเอาสองชั้นก็ได้เอาสองชั้นได้อยู่ได้อยู่ แผ่นนั้นได้อยู่
โอ้อันนี้
พันดีๆอ่ะ
แผ่นยักษ์ใหญ่
แผ่นใหญ่ก็มันมีสองชั้นก็ดึงออกดีๆเอามือดึงดีๆก็นี่ไง ก็นี่ไงนี่ไงไหนป้าดึงให้นี่ไง เนี่ย เออ
อัพ
เอาทับกันไว้ก็ได้วางทับกันไว้
เนี่ย โอ้โห
ไหนดึงออกมันใหญ่มันหนานะ ดิวออกให้พี่ดิ ก็นี่ไง
ตรงนี้ตรงนี้
เออนี่ไงนี่เออน้องเขาจะดึงได้เลย ตัวเองดึงไม่ได้แบบดีๆที่เราก็จับดี
ดิวมันดึง
ๆก็พันดีๆตัวเองก็ดึงให้มันดีๆเออ
มันอย่างนี้ก็ได้
ทำไมมันเป็นแบบนี้
มัน ไหน
เอาสองชั้นเลย
เอาสองชั้นเลยก็ได้อ่ะ
มันเป็น
เออนั่นแหละ ทำแป๊บเดียวได้10 กว่าอันแล้วครับ
เกิน10แล้วแหละ
ยัง2 4 6 8 10 12กันหนึ่งคันดีๆที่เรามันหนาเกินมันไม่สุกเลยนะ ย่างนานนะทีนี้
อันนี้สองแผ่น
เราก็สิย่าง เตาบาร์บีคิวเรานะวันนี้
เอานี่
นานๆจะได้กลับบ้านที อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ไม่น่าเชื่ออาทิตย์ละ2 ครั้งไม่ใช่หรอ
สองครั้งที่ไหน
บางครั้งก็มาสองครั้งบางครั้งก็มาครั้งเดียว
เออ ก็ทำงานเนาะแม่ก็เวร ไหน
You kidding me?
พันสวยๆเออ
มันอันนี้มันไม่หมดแน่นอนแต่อันนี้มันหมด
ก็ไม่เป็นไรหมดที่ไหนดูหมดที่ไหนพันให้หมดก่อนเอาเห็ดหมดพอดีนะเอาให้เห็ดหมดเลย
ดู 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 เห็ดอยากจะหมดก่อน
เออ ป้าก็จะกินแม่ก็จะกินทำให้
จะกินหมดไหมเนี่ย
พ่อตึง ให้แม่ตึงกับพ่อจ่อยด้วย
กินหน่อยสกินบดบอ14 อันเด็กน้อยกิน
เดี๋ยวไอ้มี่มันก็มาเดี๋ยวพี่มี่ก็มา
เดี๋ยวก็นักเก็ต ใช่ไหม เห็นนักเก็ต
แกะดีๆแล้วแกะดีๆ
เอา
แกะเนื้อออกแกะตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยเอาเห็ด
เดี๋ยว
วางไว้ก่อน อะไรครับ
มะม่วงยังไม่เก็บเลย
บ่วงอะไรช้อนนะ
มะม่วง
จักโอ้ช้อนเอาขึ้นรถไว้แล้วเดี๋ยวนะ
แกะได้สักที
เออนั่นแหละดึงเอาเลย
ทำไมไม่ได้แกะ
แกะ
แกะเนี่ย
เอาไปไว้นู่น
ก็แค่เนี่ย
สำนักงานขี้กระตือ
ดิวมันแกะไม่แตกทำไมเขาแกะได้
ไหน
อะไรของ อันนั้นมันสองแผ่น
แกะดีๆดิสองแผ่นก็พันไปไม่เป็นไร
แกะได้
มันหนาไหมเออก็แกะดีๆแกะดีๆดึงดีๆอย่าให้มันกระเด็นใส่ตัวเอง
วาง
ตีนออกไกลๆหน่อยตีน
มัน นี่มือดิวมันแกะไม่ได้
เอ อก็น้องเนาะตัวเองวิธีตัวเองแกะไม่ได้เอง น้องไม่ว่าพันดีๆ เล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันวันนี้ก็จัดไปหาของมาให้ทำ
เหลือแผ่นหนึ่ง
ไม่ใช่สองแผ่นอย่ามั่ว
แกะออกแกะออกดีๆอย่าให้มันหนา
อย่ามั่ว
เห็ดเข็มสวยๆครับ
ทำไม
อาม่า
โอ้ได้เยอะแล้ว ใครทำไมพันแบบนี้ทำไมไม่กางออกดีๆนะของพี่ดินแน่นอนเลยพันแบบนี้ ทำดีๆทีละ
ไม่ใช่ของเขา
ของพี่ดินนั่นแหละ พันดีๆทีละเออวันนี้พันมันน้องพันเห็นไหมนะพันให้มันแบนๆเวลาจ้างมันจะสุกง่าย พี่กับน้องทำกันครับ จักหน่อยก็สิกัดกันเลยพี่น้องเฮ้ย
กิน
กิน
แต่ขอตามแบบมันเผ็ดอันนี้ของหนูมันสองแสนมันต้องเสียเผ็ด
คือว่าอันนี้ของเขาอันนี้ของดิว
ไม่ต้องเสียบ
ไม่ใช่
มันมีแต่น้ำมันบางเฉียบ
yes yes แหละ
เอามา
พันใหม่พันดีๆที่เรามันพับเห็นไหมเนื้อมันพับอ่ะ ดึงเห็ดเอาไปใส่ตรงนู้นที่ละอย่าเอาเห็ดวางตรงนั้นเอาเห็ดออกพี่ดิน เห็ดเมื่อกี้น่ะเอาวางตรงไหนน่ะ
อันนี้
นี่เก็บออกไปไว้นู่นนี่ละ
อันนี้
ใส่ก็ทำใส่ปลาร้านั่นแหละ เออนั่นแหละเออกลางออกดีๆ เอาทำ
อันนี้ของ
เออวางขึ้นมาเอาขึ้นมาอีกกลางๆอ่ะเออ
เอาหมูอ่ะ
หมดแล้วครับผม ไก่สิหมดแล้วไก่จะหมดแล้วเอาดูอันนี้ดิอันนี้มันออกไหมเนี่ยแกะออกไหม
โอ้โหติดกัน
โอ้ยเอา
โอ้
7-8 นาทีก็พอแล้ว
นี่เขาเรียกว่า มันจะแก้ว
คลิปนี้ก็หางาน ให้ทำครับเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันมา
อันนี้ชั้นเดียว
โอเคครับผมคลิปนี้ก็
ตกต้นไม้แล้วเจ็บ
ชั้นเดียวทำไม
จบไป
มือ
อันนี้มันหนา
ซ้ำนี้กันครับผมทีมงาน ลิงน้อยครับกำลังเถียงกันอยู่ครับ
อันนี้มันหนา
ครับผมคลิปนี้ก็
เลือกของกินแผ่น
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เดียวใส่เลยเอา
เอาเถียงกันแล้วครับพี่น้องครับปิดคลิปไว้นะปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย